ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีประแจ ปากตาย เบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็มีดไว้ตัดหัว หลอดน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ กระป๋องใส่น้ำมันเฟืองท้ายเก่านะครับ มีน็อตด้านล่างนะครับ หนึ่งตัว ข้างบนนะครับจะมีน็อตสองตัวนะครับ ให้สังเกตตัวที่มีแหวนรองนะครับ ก็คือตัวข้างในนะครับ ตัวแหวนตัวนี้สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็ตะแคงรถนิดนึงก็ได้นะครับ ไขน็อตด้านล่างได้เลย จะมีแหวนเหมือนกันนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ปาดเฉียงๆนะ แบบนี้ แล้วก็ แทงเข้าไปนะครับ แล้วก็บีบได้เลย ประมาณนี้ครับผม โอเค แค่นี้ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ